นึกว่าเอามาสองคันเลย บ่แม่นตัวนี้ มาแล้วครับ คลิปนี้มาดึงช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ เป็นอย่างนี้แหละนะฮะ โอ้ 40 แรงครับ นะฮะ 40 แรง มาดึงมา เพราะว่ารถมันก็ มันพอขับได้อยู่นะครับ เพราะว่ารถหัวยาวเนี่ยมันจะเป็นคลัตช์แห้งนะ ไม่ต้องใช้น้ำมัน แต่ตัวนี้น่าจะเป็นคลัตช์น้ำมันแล้วครับ ผมว่าเห็นเขาแปลง เพราะว่ามันใส่เกียร์ล็อก หัวหน้าขึ้นรถเร็วแต่ว่า ดึงออกมานี่มันก็พอแล้วเว้ยนี่ ขับออกได้อยู่นี่ เพราะว่ามันแข็งอยู่ ดินมันแข็งอยู่ มันล้มแต่อยู่ว่างนี่ล่ะ เบิ่ง เพลาเดียวครับ เอา มาดูอีกที รถ โอ้ มีแต่ได้ดึงกันนะฮะ ช่วงนี้ ไปดึงอยู่รถหมอลำลุงที่ว่า ไอ้ลุงสยามก็เกือบทั้งวันนะ อันนี้น่าจะไม่มีปัญหามากเท่าไหร่นะฮะ ใครอยู่รถมันขับได้ โอ้ สบายสบายครับ รถมันก็พอไปได้อยู่ เบรกมีบ่ล่ะ น้ำมันเบิด น้ำมันเบิด น้ำมันมันน้อย น้ำมันมันน้อย น้ำมันมันน้อยแล้วไอ้ถังมันติ่งไหม น้ำมันมันน้อย น้ำมันมันน้อยแล้วถังมันติ่ง ให้มันดึงแล้ว
ดึงรถสั่น ดึงไปอีกทีม
ฮะ ดึงไปแล้วมาดึงหน้าแล้วมันสิยากวะ น้ำมันเจ้ามันติ่ง มันติ่ง มันก็เลยเฟือด มันหลุด
เติมลงไปมันสิได้บ่
บ่ ดึงไปอีกหน่อยก็ได้ครับ
เอาดึงอีกทีม
เจ้าหักไปทางนึงไหมล่ะพี่ พวงมาลัยไหม หักไปอย่างนั้น มันเฟี้ยงไหม มันสวิตช์บ่นี่
เฮ้ย เราดันหน้ามาเลยตัว
มันฟรี ด้านหน้าบ่ โอ้โห ฟรีละ โอ้ ดึงหน้าไปตรงนี้ก็ได้ อ้อมเลยครับป๋า เอา พอปะ พอแล้วครับ ถอยเลยอ่ะ เดี๋ยวถอยรถคันนั้นมาดึงกลับปั๊บ เราไปทำสัญญาก่อนครับสัญญาซื้อขาย รถ ไปขอบัตรประชาชนนะครับเดี๋ยวเฮ็ดใบสัญญาซื้อขาย ก็ไม่มีอะไรยากเย็นครับ คันนี้สบายสบาย ไม่งานไม่หนักครับ แต่ ลากกลับ เหมือนเดิมนะฮะ ทำสัญญาซื้อขาย รถมันขับได้นะป๋าบอกว่าขับกลับก็ได้นะครับแต่ผมไม่ขับนะรถ เพราะว่ามัน อันตราย เดี๋ยวมันพังกลางทางอีก